บรรยากาศ มีภูเขา ที่สวยงาม
น้ำมันแบบมัน
อ้าวบ่มีน้ำสำเนาะ
ผิวเขาพาเบิดน่ะ
บ่มีน้ำบ่มีน้ำ
เอาบ่ได้งานน้ำแห้งกว่านี้นิดนึงเอาแบบซ้ำว่าถ้ามันแห้งโพดก็
อ้าวไปคอยเลยเนาะ
บ่
แห้งตัวนี้เนาะ
ถ้า
บ่มีน้ำเนาะ
ตกใส่
ว่าเขาไปอันนั้นติระเบิด
มา
แล้วมาแล้ว เงียบสิส่งได้เว้ย
ไปโคตรคือสิยังแห้งเนาะ อ้าวโคตรนั่นเลยเนาะ
คนเขามาหาป่า
No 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 no
พบกับช่องลาจูโน่เนาะมื้อนี้เฮามาตาดยอยเนาะ
สวัสดี
เบิ่งนี่ธรรมศาสตร์เนาะ
พบกับช่องลายูโน่เนาะวันนี้ก็
ได้แค่ยักโตแล้ว ประมาณนี้
นักเที่ยวท่องเที่ยวของเรานี่ นักท่องเที่ยว
สวัสดีครับ
รอบเขา แล้วเขาจะถ่ายเอา น้ำไหล แบบนี้ทางลงเขาเนาะสิฮอดตอนนี้เขาลงสิฮอดห้วยแล้วเนาะทุกคน ไปเบิ่งน้ำกันเนาะ ว่าข้างห้วย นี่ก็มาฮอดแล้วเนาะห้วยย่อยเนาะ ห้วยย่อยกับห้วยโคตรไล่เขากัน ฮอดแล้วห้วยย่อยทุกคน มาฮอดแล้ว น้ำลึกหลาย เบิ่งนี่นะ น้ำห้วยย่อย อยู่บองเทิงก็จะเป็นน้ำตาดเนาะทุกคน ตาดห้วยย่อยเนาะนี่ก็ คือแหล่งน้ำ ตอนนี้ฮะจะฟ้าทุกคน
ที่นี่แหละครับผมเลี้ยงปลาไว้ ใครอยากได้ก็มาตึกเอาเด้อ
ออกเดินทางไปต่อเนาะ มาหาป่าบ่ มาหาป่าบ่
จะมากับไผหาม ยังบ่ไป
เด็กคนนี้ถามไม่ตอบเลย
นี่ก็เป็นคนป่าเนาะแต่ว่าที่
จึงได้
อยู่บ้านไหน ฮะ
เฮ็ดยังฮะ
บ่ยังอาย
หมอไอ้เกาะ ไก่ถึงเนี่ยเนาะท่านผู้ชม นี่ก็คือตัดให้คดหรือตัดให้ย่อยมันอะไรทุกคน มันมีน้ำเนาะช่วงนี้ น้ำมันแห้ง ทีมงานเขาไปไล่เลยเนาะ พูดเนาะ ไล่ขนาดเนาะเที่ยวเถิงพูดเนาะ พูด ทางเถิงก็ไล่เนาะทางลุ่มก็ไล่เนาะ
มาหาได้ทางเขาอยู่
โอ้คนร้ายเนาะ มาขึ้นไปสัมผัส นี่เนาะทุกคน เบิ้งนี่น้ำตก น้ำมันจะเป็นตาเหย่อยเนาะ นี่ก็ พวกเดินทางชมธรรมศาสตร์เนาะ ไปได้บ่น้ำคือแห้งแท้ ตาเทย่อยเนาะมันจะเป็นตาเทย่อยเนาะมันบ่มีน้ำเนาะ ตาเทย่อยบ่มีน้ำเนาะทุกคน ตอนนี้จะไปตาเทคด ตาเทคดต่อเนาะ โอ้น้ำไหลเนาะแห้งขนาดเนาะ หาทางขึ้นไป ตอนนี้วะ ตอนนี้ก็น้ำแห้งไหลเนาะ ทำ อยากเติมเนาะ ผจญไฟ ทำนี่สิ ย่างไปเลยเนาะ ไปตาได้หนึ่งหัวใจวะ ทำยังไงดี
ไหวตอนเนี่ยสร้างแล้ว
ท่านผู้ชม เบิ่งเนาะ น้ำแห้งเลยนะท่านผู้ชม ทำการดังไฟกรอกอาหาร
มา
<laughs> ตอนนี้กำลังดังไฟเนาะ นี่
ไปต้มจืดมาดอก
เบิ่งว่ามันได้
ไปต้มจืดมาดอก
ไม่ดอก เป็นสลับ
ก็อายแน่ เห็นผู้หญิงปานนี้บ่อาย ฮู้อยู่ว่าบ่อาย อายๆ เนี่ยก็ได้เนาะ สนิท
เกสนิทด้วย
มึงสนิทกันหน่อย ไอ้หูเด้อ เอ้ย ซุปเปอร์พุทธเนาะ เอาไว้ สุดท้ายคนนี้เป็นใจ
ดังไฟ เบิ่งผู้บ่าวดังไฟ
อ๋อ
คนหล่อ ผู้บ่าวสมสนุก
คนพาผ้าในตี้
นี่ก็ เนี่ยคนหล่อเนาะ
ไปนำทางได้นี่นะ
โอ้ สากนี่ หน่อยอีหลี
หน่อยจะได้พอดีเด้
ได้แล้ว เอาเลย เลย ว่ายอง เห็นแล้ว ตำ
ตำบักหุ่งเด้
โอ้ มีแต่ซอยแล้ว บ่ต้องตำ
เอา ท่านผู้ชม นี่เนาะ ตัดให้ย่อยเนาะ ท่านผู้ชม นี่แหละ เห็นแต่น้ำนี่ นี่ค่อยนี่
ได้เลยเนาะ แม่นแต่ละมื้อแต่ละวันยืดเบิ่งไปตีมัน
นี่นะท่านผู้ชม
นี่
ตอนนี้เราจะทำอาหารนะ เราจะทำอาหาร สั่งมานี่ก็เล่าเนาะ
เม็ดสองเดือน
อ้าว แห้งเลยเว้ย ดูสิ
เกือบแห้งเลย
พอแล้ว บ่เป็นหยังหรอก แต่มันบ่เป็นหยัง เบิ่งน้ำพุ่นยังพอ แซ่บ
บางทีเลยมันจังแซ่บ
เราอะ มาเปิดเซฟ
เด้ ปั้น ปั้น ปั้นก็ใส่โคกก่อน แล้วก็จกออก มันยังมี
ทีมงานของเราบ่มีโจรกรรมติ
โจรกรรม
รถหายไวเนาะ รถหายไม่ได้เลยเนาะ
เมื่อฮอดหันบ่เห็นรถมาแล้ว
กูบ่ย้านมันได้ว่ารถอยากกูย้านแต่รถยางหัว ย้านแต่มันลักแหวบ
เบิ่งหยัง นี่สิแล้วเนาะก็ลอยนั่น ได้เลือด
เซฟเซฟ
หมอวันอ่ะ บังบังบัง
เอากินเย็น แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บบ่
หมอพุดถึงกับอึ้งเลย ความสามารถของมัน
เอาติดเตียงเนาะ
แซ่บ แซ่บ
เอามา
ซิมเลย
จ้างเลย หวานหวานนะ จ้าง ปลาแดก
ไปดีเนาะ ตอนนี้กำลัง กินข้าวเนาะตอนนี้เนาะ อาหารของเราก็คือตำมะฮุงปิ้งไก่เนาะ
ตำบักหุ่งปิ้งไก่
กิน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 ไอ้น้องเฮา เซฟเซฟ
รีวิวรีวิวเบิร์ดได้ปะครับกินจังนาทีกินเบิร์ดจังนาที